โอเคฮะ กลับมาอยู่ในเกม Rock and Stone เอ้ย ไม่ใช่เกม Deep Rock Galactic นะครับผม เราเสร็จภารกิจแรกไปแล้วนะฮะสำหรับการโปรโมชั่นของ Gunner เนาะ ต่อไปจะเป็นภารกิจน่าจะเป็น On-Site Refine เนาะ On-Site Refine ใช่ไหม ใช่ครับ On-Site REFINING เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการจอย ดูด้วยว่ามันจะมีห้องอะไรเปิด ตอนนี้ มีนะ มีเป็นห้อง Wake Up โอเค ผมจะลองเข้านะ เป็นความยากระดับ 3 เนาะ ตอนนี้มีคนในห้อง 2 คน แล้วเข้าไปก็จะเป็น 3 คนนะฮะ ผมจะเล่น Gunner ได้เลยเนาะ จริงการทำภารกิจเนี่ย มันเล่นได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม เป็นอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย มันทำภารกิจได้เหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างเราโปรโมชั่นของ Gunner เนี่ย คุณก็เล่นอาชีพอื่นได้นะ มันอยู่ที่ว่าคุณเล่นภารกิจเสร็จหรือว่าไม่เสร็จเนาะ เฮ้ย ยิงโดนเพื่อนปะเนี่ย ขอโทษ เขากำลังทำอะไรอยู่วะ รู้สึกจะมี <laughs> ตอนนี้เขา cleaning pod น่าจะเป็นไอ้นี่เนาะ ไอ้ตัวดิโทพาดเฮ้ย ผมโดนอะไรวะ เหมือนจะมีอีเมล็ดพืชที่มันยิงได้อยู่นะตอนนี้ ใช่ฮะ มันกำลังยิงอยู่ <laughs> แล้วมันอยู่ไหนวะ อ๋อ มันอยู่นี่ โอ้โห เดี๋ยวผมจะดูด โอเค เพื่อนเขา เห <laughs> มือนจะขุดทำทางแล้วนะ Let's start with the witch โอเค เพื่อนเขาบอกว่าเขาจะจัดการอีเมล็ดพืช โคล็อกสเปราวก่อนนะ โคล็อกไทเลนซีดอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอ้โห นี่มันตัว โอเค มา โอเค เดี๋ยวผมคอยยิงให้แล้วกัน ให้เขาจัดการกัน โอ้ย อุ๊ย โดน โอเค ตุบ ผมได้ยินเสียงมอนอะ ต้องมีมอนมาแน่ๆ โอเค เปิดละ ยิงไม่ทันว่ะ เฮ้ย ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันฮิว ต้องยิงที่ฮิวนะ ไม่งั้นมันจะเพิ่มเลือดให้อีเมล็ดพืชบ้านี่นะ ผมจัดการเถาที่มันอยู่ข้างหลังเอง โอเค มันเปิดก็ยิงอัดครับ เรียบร้อยครับ สำหรับอี โอ้ย มอนเต็มเลย ไปละ เฮ้ยผมโดนดึง มันโดนดึงได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ มันจะเป็นตัวแมงป่องนะครับที่เป็นตัวดึงเรานะ โอเคครับ เราจัดการอีผล Tyrant เราจะได้ Tyrant Shard 3 อันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ใน On-Site REFINE ไอ้ภารกิจ On-Site REFINE มันจะเป็นภารกิจที่มันจะมีฐานปล่อยจรวดอยู่อันเดียวนะฮะ ซึ่งมันจะไม่มีรถเข็นเนาะ เราจะไม่สามารถเรียกรถได้เนาะ ไม่สามารถเรียกรถเก็บแร่มาที่ตัวเราได้นะ เราจะต้องเดินเอาไปใส่ที่ฐานปล่อยจรวดเองเนาะ โอเค ตอนนี้เพื่อนเขาเหมือนจะเริ่มจัดการกับ E Corruptor แล้วนะ เฮ้ย สแคตนัทเหรอ ตอนนี้ผมจะทำการ เก็บ E Tyrant Shard มันเดินมาทางผมว่ะ ตอนนี้เพื่อนเขาเริ่มพ่นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเนาะ แป๊บหนึ่ง โยนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แม่งตกอีก ครับ โอเค โยนไว้ ตอนนี้เพื่อนเขาเริ่มพ่นกันแล้ว เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนก่อนก็ได้วะ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะ นี่นะ มา โอเค มันจะมี เขาเรียกว่าโฟมกับดูดนะครับ ผมจะเป็นปืนดูดเนาะ มันจะมีลมดูดได้เนาะ นี่นะฮะ ดูดปุ๊บมันจะเหมือนดูดเกราะออกนะฮะ แล้วมันจะมีตัวเล็กๆ ตัวปลิง โอ้ย ผมต้องหลบ โอ้ย โดน damage โอเค ให้เพื่อนเขาพ่นไป อันนี้คือโฟมนะครับ โอ้ย ผมตก โอ้โห ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีนี่ด้วย โอเค เพื่อนพ่นไป โอ้ย มันจะมีตัวล็อกพอกเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย เพื่อนตายหมดเลยนี่หว่า ชิบหายแล้ว ผู้ชมครับ ผมจะชุบเพื่อนแบบปลอดภัยก่อน ปลอดภัยไหมเนี่ย รีบชุบมา โอเค ไปไป เมื่อกี้อันตรายมากเลยนะครับ คือแบบ มันล้มกันหมดเลยเนาะ คือเพื่อนล้มกันหมดเลย ผมจะต้องไปชุบ เพราะว่า มันเหลือผมคนเดียวนะเมื่อกี้ โอเค โห โคตรเสี่ยงอะ แล้วมันอยู่ไหนวะ ที่พ่น ที่ โอ้ย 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 ที่พ่นมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันยิงเข้าแล้วนี่หว่า หลบ โอ้ย หลบไม่พ้นว่ะ โอเค ผมปาระเบิดได้ไหมเนี่ย ระเบิดผมมันโดนเพื่อนด้วย ขอโทษ เหมือนเพื่อนเข้าที่ดูดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะไปเอาอีกอันหนึ่ง มันอยู่ไหนวะ Cleaning Pod อยู่ไหนวะ โอเคเหมือนเพื่อนจะจัดการได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะ ช่วยเพื่อนยิงเลยแล้วกัน โอเคมันตายหา อ๋อ
Molly's on the space rail. Maybe R&D's finally fixing that glit in her noggin.
สวอมตรงนู้นมีมอนเกิด โยนขึ้นไปก่อนไป ยิงช่วยเพื่อนกันเพื่อนสายซะแบบกลัวยิงโดนเพื่อนเลย อุ๊ยเพื่อนแม่ง order supply ละ โอเค ตอนนี้เรา Tyrant shard 3อันน่าจะครบแล้วนะสำหรับไอ้ shard ของเมล็ดพืชบ้าบอเมื่อกี้นะที่มันยิงเราได้นะ เฮ้ยมันเยอะจังวะ โอ้ยเกาะหมด เชื่อละต้อง recharge เกราะมันต้องรอ delay มันถึงจะ recharge นะหลอดฟ้ามันถึงจะเริ่มขึ้นมาเนาะ โอ้ยผมขุดแร่นี้ดีกว่า โอ้ยมอนแม่งเยอะว่ะขุดแร่ไม่ได้ อันนี้คือแร่ที่มันจะเอาไปแลก supply นะก็คือ80อันต่อ1 supply 1หัวนะครับ ซึ่ง1หัวเนี่ยมันจะเก็บ supply ได้4ครั้งก็คือ4คนนะครับ มอนแม่งเกิดไม่หยุดเลยว่ะ ตายหาเลือดผมเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราสวนปืนไอ้ autocannon ผมหมดเนี่ยผมจะไปเก็บ supply 1อันนะ อันนี้เราต้องต่อท่อเนาะ แล้วท่อเนี่ยมันต้องต่อตรงไหนบ้างวะต้องไปโอ้โหมอนแม่งเกิดไม่หยุดเลย มันจะต่อท่อยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันมีตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะต่อตรงนี้ดีกว่า ได้ไหมวะ ได้เนี้ยแหละมาจัดไป รีบต่อท่อก่อนเดี๋ยวมันแย่นะผู้ชม เดี๋ยวมันไม่โอเคเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเลือดมันจะลดเรื่อยๆมอนมันจะเริ่มเกิดเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะแย่ โอ๊ยมอนแม่งเยอะว่ะ โอ้ยเกิดเยอะจังลูกเอ้ย เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้ผมต่อท่อมาแล้วมันไอ้นี่วะ อ๋อผมทุบไป น่าจะทุบโดนท่อนะ
Pipes up.
นี่ก่อน
If only someone would help me build.
ก็ นี่ไหม โอเคน่าจะ โอเค
Maybe I could do a 360.
โอ้ มีหยกก้อนใหญ่ๆเลยนะ ผมจะทำการ ต่อท่อนะฮะ
Work hard,
ตอนนี้เราต่อไป2ขาแล้วนะ
party Nice.
เหลือขา number 3 ขาที่3นะครับ อุ้ย
Put up a few pipes, they said. It'll be easy, they said. Ugh.
Pump jack launched. Stay clear from the impact zone.
Pipe segment built.
โอเค จะเสร็จแล้วนะฮะสำหรับท่อแรก ท่อแรกท่อ2วะอันนี้มันท่อ number 1 หรือ number 2 วะเนี่ย
This is hard work. Vamo!
มันคือท่อ number 2 นะครับ
Job. First pipeline between
ถ้ามันเต็ม1ท่อมันจะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้เนาะ แล้วมันจะมีบอกนะครับที่บนขวาเนาะใน refinery นะครับ อันนี้คือท่อ2เนาะ ท่อ2เสร็จแล้ว ท่อแรกอะยัง จะซ่อมเสร็จแล้วนะ หรือเปล่า ใช่ฮะ โอเค ท่อแรกเสร็จแล้วนะ เหลือท่อที่3ยังไม่ได้ต่อเนาะ
Just need to set up one more, and then we can
ใช่ไหม ใช่ ท่อที่3นะ ท่อ3มันอยู่ไหนวะ อันที่3มันอยู่ เหมือนจะมีคนขุดทางแล้วนะฮะ ก็คือตรงนี้เนาะ ปะ เฮ้ย ตรงไหนวะ เหมือนผมจะเห็นทาง
I'll be dreaming of pipe.
ใช่ มันคือ ในหลุม ใช่ ในหลุม อ่ะ ผมจะ เฮ้ย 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 โดนอะไรวะ อ๋อ นี่มันอีกตัวดึงนี่หว่า โอเค ผมจะทำการ ต่อท่อเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว มอนเนี่ยมันจะเริ่มเยอะนะ เดี๋ยวเลือดผมหมด ตอนนี้เลือดผมมันครึ่งหลอดแล้วเนาะ
Deep Rock Galactic
ผมยังไม่ได้เก็บ supply นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเก็บไปหมดหรือยังเนาะ ยังนะ โอเค เขากำลังต่อท่อกันอยู่ ผมจะซ่อมให้มันเสร็จไปเลยนะ มันจะได้เสร็จไปเป็นอย่างๆ ตอนนี้กลางซีดยัง แค่3/12เองเนาะ เราเก็บมาได้3อันนะ จาก12
Pipe segment completed.
โอเค ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ท่อนี้เนาะ เฮ้ย มีแร่นี่ด้วย อันนี้คือก้อนปริศนานะ มันเหมือนจะหายากด้วยนะฮะ มันเหมือนเป็นแร่แห่งความลับนะ
Love manual labor.
มันมีด้วยเหรอวะ โอเคท่อ number 3 complete
All lights read green.
อุ้ยโอ้ โหแร่เต็มเลย
Pipelines and pump jacks are all in place, and the Ligmorkite is waiting.
โอ้แร่โคตรเยอะ
Return to the refinery and start up the pump sequence.
อันนี้คือมันจะเป็น ช่องแร่แห่งความลับนะเพราะขุดมาจากตรงนี้เนาะ คือมันหาค่อนข้างยากนะไอ้แร่เมื่อกี้ที่เพื่อนเขาถือไปอะสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ตอนนี้แร่เต็มตัวผมแล้วนะ แร่เยอะมากตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บแล้วกันเดี๋ยวไป อันนี้ก่อน ไปเทแร่ใส่เครื่องหัวจรวดนะฮะ
I think we're actually doing all right so far.
โอเค ตอนนี้สามารถกดเครื่อง refine ได้แล้วนะถ้าต่อท่อครบเนี่ยมันจะสามารถเริ่มการกลั่นมอไคต์ได้นะครับผม เพื่อมาเก็บแร่หมดหรือยังวะตรงเนี้ย โอเคเขาเก็บไปหมดแล้วนะฮะ เหมือนมันจะมีก้อนหยกแต่ว่ามันไม่น่าปลอดภัยว่ะเพราะว่ามันเป็นรังมอนเว้ย อันนี้มันคือรังไอ้นี่ รังมอนนะครับรังมอนตัวเล็กเนาะรังแมงมุมตัวเล็กอ่ะมัน ค่อนข้างเสี่ยง นะ
Nitro's been withdrawn supply pod inbound.
ถ้าผมจะ ขุดมันอ่ะ มันเสี่ยงที่จะมีตัวเล็กออกมาเยอะมากเลยนะ
Swarm headed your way.
และตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะมีมอนด้วย นะครับ ผมว่าผมไม่ขุดมันดีกว่าวะ ปล่อยมันแล้วกันนะสำหรับ ก้อนหยกก้อนหนึ่งไม่เป็นไร
Combat positions. The swarm's here.
เฮ้ยมีแร่ ซ่อน อันนี้คือแร่ที่เป็น currency ในเกมนะมันจะเป็นแร่ที่ใช้ ซื้อของต่างๆโอ้ยมอนแม่งลุมโอ้ยมันเริ่มเกิดแล้ว นี่ไง มอนเริ่มเกิดแล้วนะตอนนี้ ผมต้องกลับไปรวมกับเพื่อนแล้ว เร็วๆเลย ต้องรีบกลับไป เฮ้ย กระสุน autocannon ผมจะหมดแล้วนะ น่าจะถึงเวลาที่ผมจะเอา supply ได้อันนึงแล้วนะครับผม คือจริงๆ supply มันจะกดได้ตอนไหนก็ได้นะแต่ว่า คือผมเนี่ย เป็นคนที่เล่น ในระดับความยากสูงนะคือจริงๆแล้วอ่ะผมเล่น supply คุ้มค่านะ ผมใช้จนมันหมดทุกปืนเลยนะถึงจะกด supply อ่ะเพราะว่า ถ้าระดับความยากมากๆเนี่ยมอนมันเยอะกว่านี้มากเลยนะแล้วก็กระสุนเนี่ยมันจะหมดไวมาก ซึ่งถ้าใช้เปลืองเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่ดีแน่นะ ตอนนี้มอนแม่งเริ่มเกิดแล้วว่ะ แม่งมีตัวนี่ด้วย เราพร้อมจะ refine กันหรือยังเนี่ย นะเราพร้อมเหมือนเพื่อนเขาจะบอกเก็บ gunk seed ให้หมดก่อนมั้งนะเพราะว่ามัน12อันแล้วนะ11อันแล้วเนาะ ใช่ไหม11อันแล้วโอเค ตอนนี้เพื่อนเขาเรียก supply จน น่าจะเพียงพอสำหรับการเล่นแล้วเนาะ เฮ้ยตัวใหญ่ Gunk seed ตอนนี้มันเหลือแค่อันเดียวนะไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ gunk seed เนี่ย
Well done. Secondary objective.
โอเคครับเพื่อนเขาเอามาใส่แล้วนะ ตอนนี้เขากด refine แล้วนะอันนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่เนาะ
The liquid morkite is being extracted. Refinery and all pump jacks are working at full capacity. Be warned, the noise will draw in the locals, so stay on your toes and do what you can to protect and maintain the equipment.
โอเค อันนี้เป็นภารกิจที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องท่อนะคือคอยซ่อมท่อถ้าท่อมันแตกนะ แล้วก็คอยป้องกันด้วยนะไม่ให้มอนมันมาเพราะว่าเขาบอกว่ามอนเนี่ยมันจะมาเยอะมากเลยเนาะตอนนี้ มันจะเริ่มมาแล้วนะ แล้วท่อมันก็จะเริ่มพัง มันจะเริ่มพังทีละเส้นนะ
Pump sequence at 25%.
โอเค
Liquid morkite is flowing to the refinery like honey.
อุ๊ยตอนนี้ 25% แล้วนะ
Okay, we got a problem with the pipeline.
โอเคอ่ะท่อแม่งพังแล้วนะ
Extraction running.
อันนี้คือการซ่อมท่อคือลงไปซ่อมตรงท่อที่มันขึ้นแดงๆเนาะ อย่างอันนี้นะฮะผมก็ต้องลงไปซ่อม มันเหมือนมันจะมี2จุดนะท่อหนึ่งใช่ไหม ใช่ครับมันมี2จุดอันนี้คือยังซ่อมไม่เสร็จเนาะถ้ามันขึ้นแดงๆอยู่นี่ไงมันมีมอนกินท่ออยู่นะเต็มเลย
This pipeline is fixed, but you need to clear all malfunctions in order for the refinery to run.
โอเค ซ่อมซ่อมซ่อม โอเคท่อ number 3อันนี้คือท่อ3น่าจะเสร็จแล้วนะ
We still have malfunctions in the system.
เหลือท่อ2นะไป โอเคเสร็จแล้ว
You fixed the problem.
โอ้ย
Everything's running smoothly again.
โอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง run อย่าง smooth ราบรื่นเหมือนเดิม
Incoming wave.
มี wave มานะมีมอนเกิด วะ เพื่อนทุกคนจัดการกันได้นะแต่ละคนก็ดูแล้วน่าเก่งพอตัวอยู่เลยนะ นี่คือการเล่นทีมหลายคนนะคือเกมนี้คุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะมันจะเป็น co-op นะครับก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้4คนนะครับถ้าเป็นห้องธรรมดาเนาะถ้าลง mod เนี่ยสามารถเล่นกันได้ถึงประมาณ20คนนะ
As planned.
16 ถึง 20เนาะ ตอนนี้แม่งเริ่มผมเริ่มจะโดนมอนกลืนกินโดนแก๊งแบงแล้ว คืออาชีพ gunner ที่ผมเล่นเนี่ยมันก็ดีอย่างนะคือ
To maintain them.
มันมีปืนที่ค่อนข้างแรงเนาะ มันเป็นอาชีพที่เอาไว้ยิงโดยเฉพาะนะครับ โอเค มีไหมไม่มีมอนเกาะท่อ
Other pipelines are still malfunctioning.
โอเคโอเคโอเคไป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 
This pipeline is fixed,
บูทเชียร์เพื่อน
outstanding issues.
Rock and Stone ไง yeah โอเคครับ ตอนนี้เครื่องจักรทำงานต่อนะฮะ
It stays that way. Keep on fighting. More bugs coming your way.
โอเค เขาบอกว่ามันจะมีมอนมาเยอะขึ้น โอ้โห ใช่ฮะ แม่งเริ่มมาแล้ว
You're doing good.
อุ้ยยิงโดนเพื่อนขอโทษ คือมันมี friendly fire ครับเกมนี้คือถ้าคุณยิงอ่ะ มันจะลดตั้งแต่เกราะลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกราะหมดเนี่ย มันจะเข้าเนื้อก็คือเข้าเลือดเนาะ ซึ่งแน่นอนว่า damage ที่มันยิงกันโดนเนี่ย ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ สามารถทำให้คนตายได้เลยนะ ถ้ายิงโดนกันนะโอเค
This pipeline
หนึ่งอ่ะท่อสามมันเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เหลือ
for the refinery
1 2 1 2 1 2อ๋อตายแล้วโอเค เพื่อนเขาก็คงซ่อมกันอยู่ไหมอ่ะ ผมยิงมอนช่วยเพื่อนแล้วกันมา
Pipeline functional again. However, we
โอเคโอเคโอเค
malfunctions in the system.
เรียบร้อยนะ
The extraction
ทีมดีนะ ทีมดี
is running again.
สามัคคีครับ
Work will be done in no time.
ตอนนี้ 93% สำหรับการ refine นะ มันจะ
Incoming swarm
เสร็จแล้วนะครับ 96 แล้ว 97 แล้วนะ มันเริ่มจะมีมอนเกิดแล้วป่ะ อุ๊ย โดนอะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเคครับ ตอนนี้เราปล่อยจรวดขึ้นสู่น่านฟ้าได้แล้วนะ เยนโดโคตรเท่อะวู้เอาว่ะ เรียบร้อยฮะ อันนี้คือต่อไป โอ้ย ตัวใหญ่ว่ะ ต่อไปต้องรอ drop pod นะ เขาจะส่ง drop pod มารับเราเนาะ
We're sending in the drop pod to get you out.
แม่งเริ่มมีมอนเยอะว่ะ มอนแม่งเยอะมอนตัวเล็กเต็มเลย คนแคระขุดเหมืองที่ต้องต่อสู้กับหนอนแมลงในอวกาศนะ drop pod มันอยู่ด้านนู้นเหรอ ตรงไหนวะ น่าเป็นฝั่งนู้นนะอุ้ยเฮ้ย detonator นี่หว่า ชิบหายแล้วตัวระเบิดครับ
3 minutes.
อยู่ข้างผมเลยเมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ไงวะ เชี่ยแล้วเพื่อน down โอเค เพื่อนมันลุก โอ๊ยผมยิงอะไปละหนี โอเค อันนี้ไม่ใช่ตัวทองนะครับ มันจะเป็นระเบิดธรรมดา มันจะเป็นรูนะครับ มันจะเป็นหลุมอย่างนี้เนาะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวทองอ่ะ มันจะเป็นบ่อทองเลยนะ
If the drop pod won't start, give the drill a right good kicking and slap the sides till it purrs like.
โอเคฮะ เอาเพื่อนมันดาว 70 เขาจะช่วยกันมาวะ เหมือนมีเพื่อนไปช่วยคนนึงแล้ว อ่ะผมเข้าเลยแล้วกันนะ ไม่อยากออกไปแล้วนะ เพราะว่ามันเสี่ยงนะ จริงการออกไปช่วยได้เนี่ย มันจะเป็นอาชีพที่แบบ อย่างสเกลอย่างเงี้ยเนาะ ที่มันมีฮุกนะครับ เป็นอาชีพที่เข้าไวออกไวนะฮะ
Departing in T-minus 2 minutes. Supply pod requisitioned.
นี่ผมไม่อยากออกช่วยเพราะว่า Gunner อ่ะ มันไม่มีอะไรที่ช่วยการเคลื่อนไหวเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมไปแล้วไปล้มอีกกับเพื่อนเนี่ย คือมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่เนาะ โอเค เหมือนจะมาแล้วนะ ใช่ไหม มาครบแล้ว Yo Rock and Stone
Good work.
Yeah Yeah วู้จบแล้วนะสำหรับภารกิจตัวนี้เนาะ ภารกิจที่2นะสำหรับ On-Site Refine นะฮะ เอาวะโคตรเท่อะ นี่ อู้ได้ XP ตั้ง 15,000 เลยนะครับ สุดจัดอะ นี่ฮะ เพจฮาร์ดมันจะเพิ่ม XP เนาะ โอเคฮะ
Well done. You're getting closer to completing your
โอเคฮะ ต่อไปเป็น น่าจะเป็นภารกิจ Escort นะ ก็คือการดันรถเนาะ เดี๋ยวผมจะขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะ เพราะว่ามันจะถึงเวลากินข้าวเช้าแล้ว ไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ Rock and Stone สวัสดีครับ